นี่เป็นภาพประวัติศาสตร์เลยนะครับ ของการหารือระหว่างผู้นำสหรัฐ ผู้นำยูเครน และผู้นำยุโรปที่ทำเนียบขาว แล้วครั้งนี้ผู้นำยูเครนใส่ชุดสูทมาด้วย หลังจากเกิดวิวาทะไปเมื่อครั้งก่อน ภายหลังการหารือทรัมป์ก็บอกว่าเดี๋ยวขั้นตอนต่อไป จะเป็นการหารือแบบ สาม ฝ่าย trilateral นะครับ ก็จะมีทั้งผู้นำสหรัฐ ผู้นำยูเครน และผู้นำของรัสเซียครับ เกิดอะไรขึ้น MONAI Channel จะเล่าให้ฟังนะครับ วันนี้ สิบเก้า สิงหาคม หกแปด ผลการประชุมออกมาเรียบร้อยแล้วครับ แล้วทรัมป์ก็มีการโพสต์เอาไว้ข้อความยาวเหยียดครับ ทรัมป์ก็โพสต์บอกเลยว่าเป็นการประชุมที่ดีมากกับผู้นำของยูเครน ฝรั่งเศส ฟินแลนด์ อิตาลี สหราชอาณาจักร เยอรมนี ประธานคณะกรรมาธิการยุโรป และเลขาธิการนาโต้นะครับ ที่ทำเนียบขาว ในการหารือนั้นก็มีการพูดคุยกันหลายเรื่องเลยนะครับ รวมไปถึงการให้หลักประกันความมั่นคงกับยูเครน ซึ่งจะเป็นการร่วมมือกันหลายประเทศของยุโรปกับสหรัฐอเมริกาจะให้หลักประกันความมั่นคงกับยูเครนเขานะครับ ทุกคนมีความสุขมากเกี่ยวกับความเป็นไปได้ของสันติภาพระหว่างรัสเซียกับยูเครน แล้วหลังจากได้ข้อสรุปการประชุมแล้ว ทรัมป์ก็บอกว่าได้โทรหาปูติน เพื่อเตรียมจัดการประชุม แต่ว่าสถานที่จะใช้ที่ไหน เดี๋ยวรอทางเซเลนสกี้กับปูตินสรุปอีกทีนึงนะครับ แต่รูปแบบการประชุมจะเป็น trilateral หรือว่าการประชุมแบบ สาม ฝ่าย มีทั้งผู้นำสหรัฐ ผู้นำยูเครน และผู้นำรัสเซียครับ และทรัมป์ยังบอกเลยว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆ เพื่อก้าวไปสู่การยุติสงครามที่ผ่านมาแล้วเกือบจะ สี่ ปีเต็ม นับจาก ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ หกห้า ดังนั้นขั้นตอนต่อไปจับตาดูการประชุมระหว่างทรัมป์ ปูติน และเซเลนสกี้ พ่อแม่พี่น้องทุกท่านมองยังไงบ้างครับ กับผลการหารือที่เกิดขึ้นในทำเนียบขาวเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา มีประเด็นที่หลายคนสงสัยกันต่อ แล้วเรื่องเขตแดนพรมแดนใหม่จะเป็นอย่างไร บอกเล่าแลกเปลี่ยนมุมมองเข้ามาหน่อยในคอมเมนต์นะครับ